ครับสวัสดีด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมช่องน้ำ X ทู นะครับ วันนี้ผมก็จะกิน เอ่อ ซอยจุนะครับ ผมจะทำเองกับมือเลย น้ำเดือดยังดูก่อน อืม ของ น้ำใส่นานยังครับ รอน้ำเดือดก่อน เพราะน้ำใส่นานยัง
ใส่น้ำแล้วครับ
ลงหมูเลยได้ไหมครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาเนื้อลงเลยนะครับผม แต่อย่าลงแรงนะครับ เพราะว่ามันจะน้ำมันจะลวกครับ
มือล้างยังครับ
มือก็ไปเล่มมาครับ ยังไม่ล้างครับ
อ้าว
ล้างมือก่อน ต่อจากที่ยังไม่ต่อจากที่ยังไม่ได้ล้างมือนะครับผม ล้างมือเสร็จแล้ว เนื้อลงเลยนะครับ
เอาทำไมไม่เอาทัพพีมากวาดลงครึ่งนึงเลย เอาถือจานมาดิมันจะคว่ำไหม
ลงแค่นี้ก่อน อืม น่ากินมากเลยนะครับผม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีกำลังใจทำคลิปเลย
มีไฟตัวใหญ่ผม
หลังจากนี้เราก็มากินเนื้อเลยนะครับ
อ่า
เอาแบบบีบๆไหม
อืม อร่อยมากเลยครับ
ไปแบ่งกันแล้วนะ
เลือกชิ้นสุกๆไว้นะครับ เดี๋ยวเป็นหูดับ อืม
โอ้ดีได้ดอก
อร่อย อืม แบบหนึ่งแบบ
อืม
ปลาตัวใหญ่ครับเนี่ย
อืมเนื้อมันใหญ่เลย เนื้อใหญ่
ไม่ต้องถามนะครับผมอ้วนเพราะอะไร กินดีขนาด
อืม
อืมอร่อย
เพราะอะไร เพราะอะไร
เพราะกินแต่เนื้อ
ตายแล้ว
พ่อแม่เลี้ยงดีใช่ไหม
ครับ เพราะพ่อแม่เลี้ยงดี อืม เผ็ดมากเลย
อืมชอบถูกต้อง
อืม
ผมคมนะ
อืม ขอบคุณเนาะสุกแล้วกันนะ
ขอน้ำหน่อย
ย่ายย่ายถอย
น้ำมาเอาเอาไม่ให้ตา
ขอน้ำหน่อยครับคุณพ่อ
มีน้ำอ่ะ เอาน้ำดิ
ขอน้ำหน่อยครับคุณพ่อ
ในหม้อมีอะ
แก้วหน่อยครับ
ลงนั่งเลย
มาดูมา
เอา ลง
ผมเพิ่งมาทำไปนั่งข้างน้องอ่ะ ไม่บังหรอก
ขอแก้วหน่อยครับ
จะลวกตรงนี้ลวก ลวกแป๊บเดียว
มันแข็งแล้วไง
อืม
แต่ว่าแก้วมันแตกอยู่
เราไม่ได้เรียกแจ่วครับเขาเรียกว่าน้ำเพี้ย อืม และการ ย่าปล่อยกุ้งเนาะ
อืม
มันจะเป็นบ่อหินทางเข้าอันเนี้ยทางเข้านา
อืม
อ้าว
ย่าปล่อยกุ้งเนาะ
อืม
ไอ้เงินคนละครึ่งพอยังใส่พอได้ใส่บ่
ใช่อยู่
พอใส่เป็นบ่
เรียน
ได้ใส่อยู่บ่
เป็นหยัง
ไปใส่อยู่ใส่
เสื้อเขา
พอซื้อของซื้อเป็นแล้วเนาะ
อืม
ไปเติมยังไงปะนี่ยิงยานพ่อใส่บ่เป็น
พ่อปิดไม่ต้องลงคลิป
พวกพวกไปจ้างเขาเติมหาบาท
ดีแล้ว เออดีมาก
ลงขยับมาอีกไม่เห็นโด่งหรอก
ไอ้คือจะเอาสิ
อืม
โด่งขยับมา
พ่อครับถ่ายหรือยังครับ พ่อ
ก็ก็ซื้อเขาร้อยหนึ่ง
ถ่ายอยู่ครับ
ก็ได้ออกหาที่บาทใช่ไหม
อืมดีแล้ว
มึงทำอย่างกับมึงเป็นแจ็คแป๊คโฮ
ครับผมคุณแม่
บ่แม่นหรอก
เอาจานเอาจานเอาจาน
บ่เบิด
ลงไป
อร่อยมากเลยครับ
ไม่กินปลาเลยอ่ะ
อิ่มแล้ว
อันนั้นไม่ปาก
แกะแกะอันนี้หน่อยลูกแกะถั่วให้ยายหน่อยโด่ง อืมอร่อยมาก
อืม
อร่อยจริงๆนะคะเอ้าไม่มีน้ำจิ้มเหรอตา
นี่ไง
พออบมา
แต่แม่เอาน้ำจิ้มไก่ให้
โอ้
สุดยอด หรือเปล่า แข็งปะพอดีพอดี
ยิงยิงเอาซ่อนให้พ่อให้เด้อ
ไม่ ฮะเผ็ด โอ้ย
อืม
เบ็ดอยู่บ่
เผ็ดแล้ว
ตุ้งเนี่ย
ครับนี่ครับ
อย่าลืมเอา
ใครพายายกิน
อืมกินกับแก้วจะกับข้าวอะไร
อืม มันดิบอ่ะ
ไม่รีบ
กินไม่ได้เลยไม่สุก
อย่าไปหน่อยแล้วนั่นนั่นมา
โอ้ย
ดิบ
น้ำเบอร์ให้ตาม
มันข้ามกันไหม คนมันจะกินปลาไหม
อืมแม่ชื่อปลาน้ำไปล้างพ่น
น้องมัน
โอ้มันออกมันออกอันนี้
บ่เห็นบ่เห็นผมไม่บอกนั่น
ไม่ใช่อะไรมันข้ามกัน
อืมอืมอืม
ทำดีๆ
อืมกินเผ็ดอะไรลูก
ทีหลังไม่ต้องกินไม่กินแล้วมันยาก มันสุกไหมหนิพี่ ที่นุ่ม
ได้
พ่อทำไม่สุก
ได้
ถูก
ได้
ๆไม่สุก
เอา
อืมผมผม
เอากินนะ
พ่อทำให้มันสุกเหมือนรอบที่หนึ่งเลย
อืม
มันไม่ค่อยมีคนอยากกินนะ น้ำหมู เออ
ยิ้มพอเอาหน่ะไม่จริง
อะไร
แต่กว่าก็มาหมู
นมนม
มันแห้งบ่
อืม
มันแห้งบ่
บ่เห็ดมานี้
แต่เหรอ
อืม
นี่ แห้ง
ก็บ่ได้เลย
เอาแบบอบมาให้บ่
อืม
เพราะว่าเอาเลยเฮ็ด
ก็เฮ็ดซื่อๆนี่แหละคนถาม
ขายแต่ก่อนเรื่อง มือในขายโลกตลาดบ่
อืม
อ๋อ
คนถามดูเนาะ
ขายขายดีเอายังไม่แพงอยู่บ่ เอาแพงไม่ได้เขาเลย
เอ้าแพงพ่ออยู่ด้วยเหรอ
มันคือว่าบ่ได้จ่ายค่าเช่าละ
ใช่
เขาจ่ายอยู่
ฮะ
เขาจ่ายตลอด
ได้ไปเดือนละ
บ่
ได้ตรงเป๊ะเลยได้เนาะ
คนถามหาดูเนาะ
บ่คือว่าเช่าจ่ายนะ
บ่ได้ขึ้นเขาโทรสั่ง เดียวละ
ทำเป็นรอบๆแบบ ไม่ต้องมา
เราไม่แข็งแรงแล้ว
ยายตาตาตาทำเป็นแบบ ทำครั้งหนึ่งแล้วเว้น แล้วก็เขาจะถามเขาก็เหมาหมด
เออแม่นก็มันละแม่นก็ไอ้น้ำแม่นแม่น
พอเขาหายไปนานเขาก็อยากเขาก็จะโทรหา
อืมเป็นไง
ติดเบอร์โทรไว้ใช่ป่ะ
แต่กินเยอะกินอ้วน
พ่อไปตลาด เขาจมดูโพด พ่อก็เลยพาให้แม่เฮ็ดมื้อเช้านี่ก็ได้ขายอยู่เลยอยู่ขายดี
นานๆทีไปครั้ง
ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้เอาลงมาทุกอย่างนั่นก็เสีย
ลงอยู่บ่เป็นหยังดอกยังเช้าหนึ่งจะเขาส่ง จะเขาพี่จะนั่นก็เลยส่งเลย
อืม
เจ็บปากไหมเพราะเอาลงมา
อธิบายยังเนี่ยใคร
เอา
ลง
ใครเนี่ย
แล้วก็
อธิบายหน่อยดิ
คนนี้คุณยาย คนนี้คุณตา
อืม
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 ดิบอะ
คุณยายขายของอยู่ไหน
อยู่ตลาดอยู่ถนนทหารครับ ร้าน
ตลาดมอตบสองสี่
ตลาดมอตบสองสี่
ขายอะไรครับ
ขายไส้กรอก อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ
อืม
ไส้กรอกกับมัมไส้อั่ว
อร่อยมากเลย
เอาก่อน
คือคือไปกินให้เขาเจ้ามึงแน่เนี่ย
อืม เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวนะครับไส้กรอกกับมัม
บอกดีๆบอกดีๆบอกธรรมดา
ไส้อั่วด้วย ไส้อั่วด้วย
ที่ธรรมดา
ไส้อั่วด้วยนะครับผม
ไส้ไส้อั่วมาแล้ว
อืม
เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไป
กินปลานี่แซ่บแซ่บ
วันนี้พูดดี
อืม โจ้ขึ้นแล้วเว้ย
ไม่มีอะไรกินแล้ว
กินเป็นทอดไข่
อืมยาย
มะนาว
อืม
กินเป็นทอดไข่บ่ดง
อืม
วันนี้กินสุกี้กันบอก
นี่ตับสุก
เละตุ้มเป๊ะเลยบอกบ้าน
ชิมเลย ให้ยายหน่อย
ในปาก เละตุ้มเป๊ะเลยบอกบ้าน
ไปห้องน้ำ
จัง
ปาก
เล็กจัง
ข้ายังกินหมูหมดยัง
เรียบร้อย
ซื้อซื้อใส่เนื้อตุก
งามเนาะ
คืออยู่ไอ้หมองยูเทิร์น เคยมาบริษัทได้ไหมเลยตลาด
อ๋อ
อืม
เมืองทองมาครับ เอ้ยเรื่อยอันบิ๊กซี่มัน
อืม
มันนี่อะไรนะ
เฮ้ยไปซื้อมาเห็นปะ
ใกล้ๆตลาดนั้น
เลี้ยวซ้ายมือใกล้ตลาดเมืองทองอ่ะ
มันน้ำอยากเหรอ
อืม
หรือว่าพ่ออยาก
อืมน้ำไม่พูดเลยสักคำเลย พ่อว่าไปยกเตามา
พ่อหรอ
ฉลองครบรอบห้าปี
พูดดี
ครับชื่ออะไร
ไม่รู้ เออ
กินแน่ยาย
เอาแบบสุกๆนะครับ
ได้ครับ
กินของอะไรนะ
อืมกินรส บ่ทันเปรี้ยวเด้
อืมหญิงมาบ่เปรี้ยว อยาก
พอดีป่ะ
มั่มบ่ มั่มบ่ แม่มักขึ้นดึง มาอบ เ
ขายหมดบ่
ดี๋ยว
เหลืออยู่
เดี๋ยวอยู่หน่อยนึง
ทำอย่างนี้ไปเรื่อย ด่วนเลย
คนคนลงตลาดหลายบ่ล่ะ
คนบ่หลายแต่ว่ามีแต่
ก็มาลายจะมาเฮาได้ขายไหม
ค้า อืมลูกค้าเข้ามากก็
คนบุ่มใจรถ
ไปใส่
อืม
อืม
ไม่ได้กินโดน
อืม
บ่นี่เขาเจ้าสิซื้อคนละร้อยละร้อยอยู่
นึกว่าเสื้อขายเลยเนาะ
อยู่นอกอยู่สองห้า
อืม
เรือบ่ อันนี้เรือบ่
บ่บ่ต้องกิน
นี่บ่ขายทุกคน
แล้วก็ไปรถ
ทำงานก็ซื้อ
แล้วก็ให้รถ
นี่อันดิบบ่
นี่
มีเดี๋ยว
นี่หม่ำดิบบ่
หลังรถ
นี่
มื้อสิแพ็คไปเขา
เอาไหม
เอาอะไร อืม เอาอะไร
เลือกเอาเลือกเอา อืม
นี่อย่างแน่ใส่กรอก มัน
ปลากระเหมา
แพ็คไป
เอาอันนั้นนะ เราโทรศัพท์แม่มาแม่ถามออเดอร์เขา
<laughs> ถามไผ
ที่ทำงาน
อืม
แผนกบัญชี
มันกินแล้วลูกไอ้น้ำมันกินดีไป
เออ อร่อยไหมเออ
ตาก็ยังโทรมาบอกอยู่
มูจะมูจะแกะกันออกด้วย
ตาก็ยังว่า
มูจะแกะตรงนี้ออกเป็นด้วยน้องน้ำ
ตาจะ อบปลามาให้กินก็ยังตาก็ยังบอกอยู่
น้ำน้ำไม่รู้ปะ
โอ้
กินหัวมันอะไรตรงนี้กินหัวมันแซ่บ
น้ำไม่ชอบหัวครับ
ก็ แต่น้อยๆแกชอบตามันอยู่
อืม
อืม
แบบยังตา
อืม
วันนี้ก็กินซอยจุแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
น้ำตาไหล
<laughs> มันปิดรายการ
น้ำตาไหล